แกงแกงแกงมาเหรอ
หืม เบไปแทงน้องทำไม
ไอ้ตอนนั้นก็ ตอนนั้นนึกว่าเหม่อไง
น้องไม่เหม่อแต่น้องชอบไม่พูดกับใคร
เลยขอโทษ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ต้นคริสต์มาส
เบ
ครับมา
วันนี้ไปทำอะไรที่คุกมา
อ๋อ อ๋อเหรอ
เบแทงน้อง
พี่ขอโทษ
ต้องมาขอโทษน้องแล้ว น้องงอนใหญ่เลย รู้ป่ะนะน้องสาวนั้นน่ะนะ
ขอโทษ
งั้นก็ต้องไปขอโทษน้อง
น้องอยู่ไหน
ตอนนี้เหรอ น้องอยู่ที่ร่อนทอง
น้องอยู่ไหน โอเคแล้วนี่นะงั้นหนูขอเบอร์น้องไว้ได้ไหม
ได้เดี๋ยวส่งเป็นข้อความให้
ครับ
โอเคครับ เสียงแบบ ใครจะดุลงเอ้าถามจริง เฮ้ย เอาไม่ใช่ <laughs> กำลังจะดุแล้ว กำลังจะดุแล้วแล้วเสียงแบบนั้นน่ะ เอาถามจริงดุได้ไหมล่ะ ก็คือแบบเบยอมรับผิดอะเข้าใจปะ อืม เอาใครจะดุลง กำลังจะดุแล้วมันดุไม่ได้เสียงนั้นน่ะอย่าเอาเสียงนั้นมาคุยกับนี้ได้ไหม
มาเต็มแล้ว
โอเค
<laughs>
แป๊บหนึ่ง มามา
มันจะหิวข้าวเลย เฮ้ย โอ้ละนอละนอ ในนี้แล้วกัน หันเข้าตู้แล้วกัน น่าจะได้อยู่ เบโคตรน่ารักเลย
เฮ้ย ใครเอาข้าวมั่ง
เอาครับของฟรี
เอาครับ
เอา ไอ้มาร์คจ่าย
ทำไมผู้หญิง
เอาค่ะ
ผม
การไปร่อนทองด้วยนะทำที่เรา
เกี่ยวคนหลายใจมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่ เขาจะพากแข่งให้ฟังไงผมไม่เกียจเปิดดู
พี่เพิ่งมา
น่าจะใช่
พี่อาหยี
ไม่ครับ
ทำไมมันกดไม่ได้
ทำไมคะ
น้องพีฟกำลังมองหายเลยน้องพีฟอยู่ไหน
ใครเอาข้าว
เอาข้าวค่ะ869 ค่ะ
เป็นข้าวผัดนะ
เอา
634
878
634 634
ขอบคุณค่ะ
โอเค
เหลือจานเดียว
878เอามีใครจะตุยบ้าง
มีใครจะตุยค่อยสั่ง กูซื้อกูไม่เคยซื้อพอดีหรอกไอ้เหี้ย คือกูซื้อมาเกิดแม่งเลย
บิลลี่มันเอาข้าวไม่ให้สาว
แล้วใครกิฟ copper มาวะ
copper เลขอะไรนะ
แม่งให้มาทำงานมาหม้อสาว
ไม่ได้เลยฮะไอ้พวกนี้นี่ ต้องโดนสั่งซ่อมนะจริงๆอ่ะ
ตัวแรกเลย
มึงหายไปตั้งนาน
ไปกู้ชาติมา
โทรมาแล้ว
ว่าไง
บอกว่าพี่ขอโทษพี่ไม่รู้ว่าเป็นหนูอย่างเงี้ย
แล้วมันว่าไง
บอกว่าขอของขวัญปลอบใจ
แล้วไปให้อะไรอ่ะ
บอกว่าเดี๋ยวเอามาให้
โอเค
บอกว่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์แต่เดี๋ยวเอาไปให้แน่นอน
โอเคตอนแรกจะโทรไปดุแล้วแหละแต่เสียงพูดปุ๊บเหมือนสำนึกผิดอะดุไม่ลงเลย
เต็มแล้วเหรอ จีทู
อืม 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 อืมอืม
จีทู
เอา
เปานี่กว่าจะมาจะเป็นเดือนเลยเหรอวะ